สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับใจซังหวยพารวยคือเก่าเนาะค่ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไปคำนวณคำเตือนเหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนไปคำนวณวันที่ ยี่สิบสาม เนาะพี่น้อง มาเบิ่ง ยี่สิบสอง ก่อนค่ะแตกบอเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะจะให้เด่นปกติ แปด กับ เจ็ด นะพี่น้องบนมา ห้า สี่ สาม นะคะเข้าคู่ สี่ สาม ล่าง สี่ แปด ค่ะพี่น้อง แตกไปแล้วสองเด้งนะคะเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้ ห้า และ สี่ นะคะบนมา เก้าศูนย์สี่ ล่าง เก้าสาม พี่น้องเข้าคู่ สามเก้าเก้าสาม เนาะค่ะเนาะแตกสามคู่ค่ะ สี่สาม สี่แปด เก้าสาม นะคะ ตัวเด่นเข้าไหมเข้าค่ะปกติ เด่นเข้าทั้ง ทั้งปกติและ วี ไอ พี พี่น้อง สี่และสาม นะคะเข้าทั้งสองรอบนะคะตัวเด่นค่ะพี่น้องคะมาค่ะมาคำนวณของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนน้ำกันค่ะพี่น้อง คำนวณไปพร้อมๆกันค่ะ ไป บ่บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ ผลการออกรางวัลสามตัวบนเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ นะคะ อันนี้คือผลการออกรางวัลนะคะปกติและ วี ไอ พี พี่น้องปกติ ห้า สี่ สาม วี ไอ พี เก้า ศูนย์ สี่ นะคะ ห้าบวกสี่บวกสามบวกเก้าบวกสี่พี่น้องได้ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า ถอย ยี่สิบสี่ เพิ่ม ยี่สิบหก นะคะอยากได้สามตัวก็สองได้เลยนะคะได้เจ็ดสิบอมาน้ำเนาะพี่น้องเนาะมันยาวค่ะเสียมาแค่ สองตัวนะคะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ ความน่าจะเป็นเนาะพี่น้องใจมากเนาะ สี่หนึ่ง ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้มา สี่สาม กับ สี่แปด เนาะค่ะเนาะ สี่หนึ่ง นะคะ สี่เก้า สี่หก เนาะพี่น้อง ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะพี่น้องใจมักห้าสามค่ะ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าสี่พี่น้อง หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะ จะมาหกห้าพี่น้อง กับหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะพี่น้องมักนอกเหนือจากนี้กะได้เด้อค่ะเด้อใจกะ เอ่อมักเนาะค่ะเนาะคำนวณความน่าจะเป็นให้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่มักพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นปกติวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะคะอยู่ที่หนึ่งและศูนย์พี่น้อง เด่น วี ไอ พี อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ มาดูเด่นรวมค่ะพี่น้องคะเด่นรวมนะคะอยู่ที่สี่และสามพี่น้อง เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะทั้งปกติและ วี ไอ พี นะคะ ค่ะพี่น้องคะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องบ่ทันกันเนาะพี่น้องก็แคปไว้เนาะค่ะก่อนจบคลิปเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เจกสิเอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ